วิธีใช้ชุดทดสอบหาแอนติเจนของเชื้อก่อโรคโควิด สิบเก้า ด้วยตนเอง จากตัวอย่างน้ำลาย การเตรียมการก่อนทดสอบ ทำความสะอาดบริเวณทำการทดสอบ ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่นาน ยี่สิบ วินาที หรือล้างด้วยแอลกอฮอล์ อุปกรณ์ในกล่องชุดทดสอบประกอบด้วย แถบตรวจ หลอดที่มีสารเคมีสกัด อุปกรณ์เก็บน้ำลาย คู่มือการทดสอบ ซองเก็บขยะติดเชื้อ นำชุดทดสอบออกจากกล่อง ตรวจสอบชุดทดสอบว่าครบถ้วนและไม่เสียหาย อ่านคู่มือการทดสอบอย่างละเอียด ขั้นตอนการเก็บตัวอย่างน้ำลาย ให้บ้วนปากด้วยน้ำเปล่า สาม ครั้ง เปิดฝาหลอดที่มีสารเคมีสกัด ประกอบอุปกรณ์เก็บน้ำลายเข้ากับหลอดที่มีสารเคมีสกัด บ้วนน้ำลายลงในอุปกรณ์เก็บน้ำลายจนถึงขีดปริมาตร สอง มิลลิลิตร จากนั้นถอดอุปกรณ์เก็บน้ำลายออก ปิดฝาหลอดที่มีสารเคมีสกัดให้แน่น เขย่าหลอด สิบ ครั้งเพื่อให้ตัวอย่างน้ำลายผสมเข้ากับสารเคมีสกัด จากนั้นตั้งทิ้งไว้ หนึ่ง นาที เมื่อครบเวลาให้เขย่าหลอดอีกครั้ง นำแถบตรวจออกจากซองวางไว้บนพื้นเรียบ หยดตัวอย่างที่สกัดแล้วลงในช่องใส่บรรจุตัวอย่างตรวจ สี่ถึงห้า หยด พยายามไม่ให้เกิดฟองอากาศและจับเวลา อ่านผลระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ นาที ห้ามอ่านผลหลังเวลา สามสิบ นาทีไปแล้ว การแปลผลการตรวจคัดกรอง ผลบวก มีแถบสีแดงปรากฏที่บริเวณ C และ T หมายถึงพบแอนติเจนของเชื้อไวรัสซาโควีทู ผลลบ มีแถบสีแดงปรากฏเฉพาะที่บริเวณ C เท่านั้น หมายถึงไม่พบแอนติเจนของเชื้อไวรัสซาโควีทู หรือปริมาณไวรัสในตัวอย่างต่ำกว่าปริมาณต่ำสุดที่ชุดทดสอบวิเคราะห์ได้ ไม่สามารถแปลผลได้หากไม่ปรากฏแถบสีแดงบริเวณ C ไม่ว่าตำแหน่งตัวอักษร T จะปรากฏแถบสีแดงหรือไม่ ควรทำการทดสอบซ้ำด้วยชุดตรวจใหม่ ขั้นตอนการทิ้งชุดทดสอบที่ใช้แล้ว การทำลายของเสียหรือสารอันตรายที่เกิดจากการทดสอบอาจทำได้โดย หนึ่ง การเติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกลงในหลอดน้ำยาสกัดเชื้อ สอง ทิ้งหลอดน้ำยาสกัดเชื้อและชุดทดสอบลงในถุงพลาสติก สาม มัดปากถุงให้มิดชิด พร้อมทั้งเขียนหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด สิบเก้า สี่ ทิ้งรวมกับขยะอื่น นอกจากนี้หากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ท่านใช้ชุดทดสอบ ให้ทิ้งลงในถังขยะสีแดง